โบเดินทางมาครึ่งชีวิต ครึ่งชีวิตแล้วละเนาะ <laughs> เพิ่งรู้ว่าความมั่นคงจริงๆอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพ ไม่ได้เกี่ยวว่าเราเรียนจบอะไรมาทำงานอะไร แต่ความมั่นคงจริงๆอ่ะมันคือความมั่นคงทางใจค่ะ คุณเคยเห็นไหมคนที่ประสบความสำเร็จคนรอบข้างเราหรือแม้แต่ตัวเราเองเนาะเฮ้ยคนนี้เขาดูประสบความสำเร็จมากเลย แต่เขาดูเครียดมากเลยแล้วยิ่งเครียดก็ยิ่งทำให้คนคนนั้นมีอาการเจ็บป่วย ต้องใช้เงินที่หามารักษาตัวเองหรือแม้แต่ตัดสินใจทำบางอย่างทำร้ายตัวเองทำร้ายคนอื่นเราอ่ะใช้ชีวิตวิ่งตามหาความสำเร็จอ่ะมาเยอะมากเลยนะวิ่งตามหาความมั่นคงของชีวิตอ่ะ จนมาถึงจุดเนี้ยที่โบได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจเราไม่ดีอ่ะ เรารู้สึกแย่กับตัวเองเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะ เราก็จะไปดึงเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆผู้คนต่างๆเข้ามาในชีวิตเราแล้วอะไรกันแน่วะที่เราต้องการความมั่นคงแบบไหนกันแน่มันคือสภาวะใจอะเมื่อเรารู้สึกดีกับตัวเอง เราจะส่งคำพูดดีๆการกระทำดีๆออกไปให้คนอื่นด้วยอะเนี่ยมันจะเป็นอัตโนมัติเลยแล้วพอเราส่งคำพูดดีๆการกระทำดีๆให้คนอื่นอะเราจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองเว้ยเราจะเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วพอเราเห็นคุณค่าในตัวเองเราจะรู้ว่าเราคู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาตามสภาวะใจของเราอะแล้วการที่เราจะอยู่ในสภาวะใจที่มั่นคงอะแค่เรากลับไปเห็นความรักอะที่เรามีให้คนในครอบครัวจะเป็นใครก็ได้อะเราได้รับความรักอย่างดีจากคนในครอบครัวตั้งแต่ตอนเป็นเด็กจนถึงเติบโตมา กลับไปรู้สึกขอบคุณขอบคุณร่างกายตัวเองขอบคุณทุกลมหายใจขอบคุณครอบครัวเราคนรอบข้างเราอะแล้วกลับไปเห็นการเป็นส่วนหนึ่งของกันและกันนะพอเรารู้สึกดีกับตัวเองเราจะอยากส่งสิ่งดีๆออกไปคำพูดดีๆรอยยิ้มดีๆให้คนอื่นอะแล้วมันจะเป็นออร่าที่ออกไปจากตัวเรานะคนจะสัมผัสได้เลยอะต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะว่าในช่วงที่ใจเราดีอะสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นกับชีวิตเราจริงไหมในช่วงที่ใจเราโอ้ไม่ดีใจเราแย่เราเจอเหตุการณ์แย่ๆจริงไหม